แบกกันจ้า เอาตีแบกกัน
อุ้ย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 
มีอย่างนี้เลยเหรอ มีอย่างนี้เลยเหรอ
สดา สดา
โอ้ลูกใหม่นี่แรงมากเลยขนาดตีเบาๆเนี่ย
ขอเล่นหน่อยดิ
อ้าวเลิกหายปวดหัวเลยเหรอ
ปึ๊บ
นักเด้
ไปแล้วครับ
โซดา
เดี๋ยวถ่ายให้ไหม
เออถ่ายให้ยายพรหน่อย
เอ้
ไป
ย
พี่หมายจะได้ไม่ต้องลำบาก
กดถ่ายกดอ่านแล้ว กดอ่านแล้ว
เฮ้ย อ้าวพี่บิวอยู่ไหนอะไร จ่ายถ่ายให้ลูกยายพรอ่ะ เนี่ยทุกคน
ไปแล้ว
ถ่ายของใครถ่ายของยายพรเน้น
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
ไม่ พี่ยายพรสู้ๆนะ
เปลี่ยนให้พี่บางของพี่บางนะอันนี้
เอามานี่เอามานี่
ไม่ใช่อันนี้มันอยู่ของเราอยู่นู่น
อ่ะ
พี่บัง
เอามา
ไม่เอาหนูเอาอันนี้ยายพร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแม่
ไปสิไปตีไปตีกับพี่ไม้ก็ได้ปะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยตากล้องดีๆนะตากล้อง ตากล้องต้องไปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะได้ฟาดหัวตากล้อง เอ้ยอันนี้ตีดีจะตาย อันนี้ไม้เบามากเลยเนี่ย
คน
เออ
นับอีกแล้ว
นับเลย นับไม่ใช่ก็ไม่ได้เล่นแน่ดิ
นับอีกแล้ว
โอ้ลูกใหม่มันแรงเว้ยตีไม่มันเหมือนลูกเก่า
โอ้ยอันนี้ก็แรงมันจะตาย
เออ
ดู
ตากล้องตากล้องหลบหน่อยเดี๋ยวไม้แบตจะฟาดหัวตากล้อง
ต้องลูก
เออ เออ แรงกว่านี้อ่ะ
<laughs> นี่ทุกคน ยายพร ยายพร เวเดียว
แรงว่ะเบาหน่อยดิ
ใครซื้อ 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 เฮ้ย
เอออย่างนี้หน่อยดิ
บัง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  เยี่ยมหน่อย นี่ค่ะคุณยายพร
เดี๋ยวพอชู่ชู่
ยายพรชื่อ นี่
หนูเป็นตากล้องให้
ไม่ต้อง
หนูเป็นตากล้องให้หนูถ่ายสวยยายพร
กลับไป เจ๊มิวสลับกัน
นานา
ให้พอจีไปถึงไหนคะ
เบาๆหน่อยนะลูกพี่ ตีไกลขนาดนั้นเลย
ลบลบลบไปลบไป
ไม่นี่มันแรงจริง
เขาตีก่อนเขา
หนึ่งคะแนน
ขอไม้เบาด้วย
เอาเดี๋ยว
คุณวิวหนึ่งคะแนนพี่วิวหนึ่งคะแนน
เดี๋ยวไม่ต้องนับสูงๆก่อน
อย่าถอย
โดน1-0เออ
ได้เว้ย
ดึงดึง
ไม่ใช่
ถอย
ลูกเสิร์ฟ
0-1 0-1
เออ
เฮ้ยเฮ้ย เล่นยังไง
สุดติ่งอ่ะแค่นี้ไง พี่สอง
นี่
พี่สอง
หืม
พี่สองพี่วิวหนึ่งเออ
ไม่นับเขตใช่ปะ
ไม่นับไม่นับไม่เอาเขตแล้ว
ไม่เอา
ได้ก็ได้เลย
ไม่เกี่ยวกับเคแล้วโอ้ย
วิธีการได้กลับแล้ว
ไม่โดนไม้ไม่นับ
อ้าวสาม
เดี๋ยวนะรอบแต่ก่อนเมื่อกี้มันก็ไม่โดนไม้นะ
พี่ไม้ได้สาม
ลูกเสิร์ฟอ่ะ
เหรอ
ครูห้องนี้หนูชูสามไม่ได้
เอาเหรอ เอาลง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 
เอ้ยนับแต้มด้วยเหรอ เล่นแต่มีเขียนไงเหมือนเดิมไม่ไหนกันไง
เออ
ไม่ต้องนับหรอกมั้งเดี๋ยวจะนับ
แล้วแต่ นับไหม
นับก็ได้หรือนับก็ได้
ถ่ายดีๆ
ไอโตนับ
อ่ะตามใจเลย
นับก็ได้โอ้ย
ทำใจเลย
ไอโตมันจะได้เล่นด้วยไง
อะไร
อุ้ยตีจนลูกเริ่มพังอีกแล้ว
จำลูกใครหาลูกออกใช่ไหม
ใช่
โดนนะ
พี่ใหม่ได้สาม
ไม่เอาศูนย์
ไม่เดี๋ยวให้พี่โตนับ
ศูนย์ศูนย์ใหม่ศูนย์ศูนย์ใหม่ โอ้
เออ
ยเสียว
ไปเสียมือ
อุ้ย
ขึ้นราคาอะไรโอ้ย โอ้ย
1-0
พี่โมโตเป็นกรรมการเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พี่โมโตพี่โมโตเป็นกรรมการเหรอ
มองว่าทัน
ใช่ใช่
1-1นะ1-1
โอเคแล้วก็ตามอ่ะ
จับลูก จานดาวเทียม
อ่ะหลบเด้อหลบเด้อ
โอ้
เด้อ
ตีเข้าป่า
โอ้โห
ไป
แล้วใครจะเดินเข้าไปเอียโตเข้าไปเอาดิ
โอ้ยเยอะ
ผมเอง
กินเย็นๆดิ
ไปซื้อไหม
บอก กินเยอะกับวันนี้
พี่มาอยู่ตรงฝั่งพี่หันมาหน่อย
เห็นป่ะนั่นน่ะ
มาตีมั่ง
มิว
ผมอยู่สองเลย
เออได้
ฮะ
ไหนไหมไม่นะแม่
อ๋อแม่คน เดี๋ยวพี่อยู่หลังเองพี่อยู่ข้างหน้า
อันนี้ไม่นะ
มาเลยนะ
อ่ะดูตัวใหม่นะ
พร้อม
สองลูกหนึ่ง อ่ะให้ลูกเลยก่อนโอ้โห กินตามเหรอ กินตับเหรอ
2-1นะคะ
กินตับแล้วเอาไม้ตรงนี้มันบิด
เดี๋ยวให้พี่เบลนะ
โอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้ถ้าหวดไม่โดนอ่ะขาหักเลยจริงๆ
เป็นโซนแล้ว
เออ
โอ้ ธนาหลบหน่อย
เสร็จแล้วนะคะ
หลบพี่จะเดินไปค่ะ
อาหารพร้อมเสิร์ฟ
เออเยอะ
ลง
ไม่น่าโดด
เซลค่ะเซล
บอกจริงๆไม่น่าโดด
เร็วเร็ว
มาทายไปเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาเด้
อันนี้นะ ให้เลยไม่ก็ได้
พอเลย ไปล้างมือกัน
ไม่
ทายให้
2-1
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝาก
รออะไร
สงบศึกก่อน
มา
3 4 5 6 7 8
เบาๆหน่อยครับ เบาๆหน่อยครับ
จะลงกุ้งไหมนะ
ว้าว กุ้งสดเหรอน่ากินว่ะ
ไหนไหนหลบหลบ
เตะย่ามกินเดี๋ยวเป็นพยาธิ
จุ๊บ
นี่นะ
กินได้
น่ากินว่ะขอสักครึ่งตัวนะ
กินกุ้งสดบ่อย กินกุ้งสดบ่อย
ป๊ะ ป๊ะ
โป๊ะ เตะได้ด้วยมีการเตะ
เอาไปเลยเดี๋ยวซื้อ
ไม้อันนี้มันไม่ดีว่ะไม้มันบิด
กรรมการ บอกเลยนะหนูเป็นกรรมการ
กัดเพื่อความสิริมงคล
เอ้ยไม่มีใครนับคะแนนให้หรอก
กัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
1-1 พี่เบลเป็นกรรมการเหมือนกันนะ
โอ้โหโอ้โห
กินข้างนอกข้างในนี่
นอกก็ได้เอาโต๊ะมา
เราไปเคลียร์ต่อไหม
เป็ดย่าง
แม่พี่
บอบอ
พี่น็อตแม่พี่เขาบอกขอ2 ชั่วโมง
เร็วๆเลยจะกินไหมข้าวเนี่ย
ไม่กิน
แม่ถามว่าจะแดกไหมข้าว บอกกูไม่แดกอ่ะแดกไปเลย
บอกเป็ดค่ะ เออ
ไม่มาหน่อยไม่ ซอยหน่อย
นี่
มือจะหัก
ใครคนนี้น้องอะไรอ่ะป้าขอได้ป่ะน้องหนูค่ะ
ใช่
ใช่เหรอ ใช่น้องสองคนนั่นแหละ
เอ้ย โอ้จะตีหัวพี่แล้วเนี่ยจะตีหัวพี่แล้ว
เอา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  เว้ย ผักซีผักซีหล่นเทดีบอก
เป็นไรไหมเมื่อกี้เลื่อนลงอ่ะ
แม่ลื่น
จะตีหัวพี่แล้วเนี่ย
พาเป็นนะปะ
เป็ดกินแซ่บๆมาขอหน้าหนังเลย
กินน้ำกันทุกคน
มาขอหนังเลย
กุ้งแช่น้ำปลา
ส่งให้เลยทุกรูปเลยเด้อเดี๋ยวไปล้างเอง ผัดเอง
เก้าอุ้ยโอ้โหเก้า
เกือบโดนข้าว
จานกว่า
เน้น
เป็ดมีอีกนะอยู่ในตู้อ่ะมันกล่อง
ๆพอแล้วทำไม
พี่เหนือพี่บาง เหมือนฝนตกเลยอะ
ปลากระพงหนึ่งก็มี
สบาย
รับไม่ได้นะ
รีบมาสู้ไอ้พร
ฮะ
รีบมาสู้อ่ะ
ดิบอ่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกหนูกินไม่ได้หยุดกินไม่ได้
ครับทุกคน นครอยากกินกันเนาะ